สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ และ FC ท่านใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ วันนี้ ก็ จะนำเสนอนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับ ให้ FC ได้พิจารณาดูกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเปรียบเทียบ เป็นสูตรไม่มาหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้ก็ ถือว่าเดิน งวดนี้ก็ งวดที่34ถ้าเขาเดิน นะฮะถ้าเขายังเดินต่อนะครับ ล่างนะครับ เป็นของงวด 1 เดือน 7นะครับ1 เดือน 7นะครับ67นะครับ สูตรนี้ก็เอาเป็นสูตรที่ 11นะ ที่เราลงให้มา10สูตรไปแล้วนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่11นะให้ FC ได้พิจารณาดูกันนะครับ ไม่มาหน่วยล่างนะครับถ้าเขายังเดินต่อก็งวดนี้ก็งวดที่34นะครับ เรามาดู สูตรที่10ที่ผ่านมาก่อนนะครับว่าเขาผ่านไหมนะครับดูกันเป็นสูตรๆไปนะครับ FC นะ สูตรนี้นะครับไม่มาหลัก10ล่างนะครับงวดที่ผ่านมาเราได้2นี่ก็คือ1สูตรผ่านนะครับ และเขายังเดินอยู่นะครับ ยังเดินอยู่ก็คำ ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วเอา2ตัวท้าย รางวัลที่1 2ตัวล่างนะครับ มาบวก กัน17ตั้งคงที่ผลลัพธ์ออกมา ได้ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้แล้วก็ตามด้วย เป็น10ชุดนะครับที่ไม่มานะครับ ตัวนี้ผ่านนะครับ ผ่าน เพราะ เขาออก31นะครับ นะ ผ่านนะครับในนี้เป็น37ไม่มีนะครับ และอีก20คู่ เลขพักผ่อน สูตรนี้20คู่ก็ผ่านนะครับเป็นเลขเบิ้ลไม่มานะครับ ทั้งหมดนี้แยกเป็นหัวข้อ เป็นสูตรๆไปนะครับ5 6 5 6 7 7 8 8 9 9 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5อีก10คู่นี้ก็ผ่านนะครับ ทั้งหมดนี้มี1 2 3 4ลดต้นทุนไป30คู่นะครับ ผ่านนะครับวันนี้เรามาดูกัน อีกสูตรหนึ่งนะครับก็พิจารณากันเป็นสูตรๆนะครับ FC นะ วันนี้มีอะไรนะครับ วันนี้มีอะไร ไม่มาหน่วยล่างนะครับไม่มาหน่วยล่าง มีอะไรมั่ง มาดูกันนะครับ เอาไว้ให้พิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะครับ FC นะ มีอะไรมั่ง ก็ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ16นะครับ16 16ตัวนี้นะครับ ใช้16ตัวนี้ ตั้งนะครับตลอดเลยนะครับ FC นะ16ตัวนี้นะครับ ตั้งตลอดทุกครั้งนะครับทุกครั้งใช้16ตั้งนะครับ16ตั้ง และตามด้วย2ตัว ล่างนะครับของงวด ที่ผ่านมานะครับ2ตัวล่างนะครับ เป็น นะครับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนะฮะ ของงวดที่ผ่านมา เอามา16เป็นตัวตั้งบวกด้วย2ตัวล่างงวดที่มันมานะฮะที่ผ่านมาก็คือ31ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาก็1บวก3ได้4 6บวก1ได้7นะครับ ก็ให้ทำการ แยกออกมานะครับ4 7ให้มาบวกกันนะครับ ให้มาบวกกัน ผลลัพธ์ออกมา คือได้เลข1นะครับได้เลข1เป็นเลขที่ไม่มาหน่วยล่างนะครับไม่มาหน่วยล่างของงวด1เดือน7 67นะฮะ ไม่งงนะครับ FC นะ ทำความเข้าใจไปนะฮะถ้า จะใช้เป็นแนวทางเปรียบเทียบนะครับ FC ก็ลองพิจารณาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับ ใช้เวลา5นาที10นาทีลองคำนวณย้อนหลังดูนะฮะเพื่อเอาประกอบ การตัดสินใจนะฮะ ว่าเขาจะเป็นแนวทาง ต่อได้ไหมนะฮะ ก็ งวดนี้ก็คืองวดที่34นะครับ34นะฮะถ้าเขาจะเดินนะฮะเขาจะเดินต่อนะฮะงวดที่34จากผลลัพธ์นะครับ ตัวนี้ ถ้า FC จะเอาเป็นแนวตั้งก็ได้นะครับ ในการบวกนะฮะก็เป็น หลัก บวกคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับ จากการคำนวณสูตรนี้นะ ก็ เหมือนกับสูตรนี้นะครับที่ผลลัพธ์อีก10ตัวเขายังเดินอยู่นะเขายังเดินอยู่ที่ยังไม่มาล่างนะฮะ เป็นอีก10คู่นะครับ FC ก็เอาไปพิจารณาเอานะครับ อีก10คู่ นะ ก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับ อีก10คู่นะครับ อีก10คู่16บวกด้วย3 1 1บวก3ได้4 6บวก1ได้7นะฮะก็ ผลลัพธ์ตามนี้เลยนะครับ4 7นะฮะก็ อีก10คู่นะฮะ4 7 5 8 6 9 7 0 8 1นะครับตัวนี้8นะครับ FC นะ8 8 1 9 2 0 3 1 4 2 5 3 6นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่34ถ้าเขายังเดินอยู่นะครับ จะเป็นเลขพักผ่อนไม่มาล่างนะครับอีก10คู่ ตามด้วยไม่มาหน่วยล่างคือ1นะครับไม่มาหน่วยล่างนะครับ ชน เลขในใจ เลขเด่นเลขดังถ้าชนนะครับชุดไหนที่ชน FC ก็พิจารณาบริหารจัดการเอานะครับ ถ้าเป็นเลขที่เราชอบอะไรก็ เลือกเลขที่เราชอบตัวนี้ก็เก็บไว้ดูก่อนได้นะครับ ว่าเขาจะเดินต่อไหมนะฮะถ้าเขาเดินต่อเขายังเป็นเลขพักผ่อนไม่มาล่างอีก10คู่นี้ หรือตัวหน่วยล่างเลข1ถ้าเขายังเดินอยู่นะฮะเราก็ ไว้ตัดสินใจเอานะครับ ถ้าไปชนเลขในใจเรา FC ก็ เลือกพิจารณาเอานะครับ แล้วอีก ตัว20คู่นะครับ20คู่นะฮะ20คู่ตัวนี้ก็เป็น20คู่เลขพักผ่อน นะฮะเป็นชุดมาตรฐานเลยนะครับ ชุดมาตรฐานเลย ที่เรา ให้กันทุกงวดนะครับให้กันทุกงวด จากสูตรที่เราลง ไปนะครับจากสูตรที่เราลงไป10สูตร FC ท่านใหม่ที่ยังไม่เห็นก็ลอง ย้อนดู คลิปต่างๆย้อนหลังได้นะครับเรามาดูกันนะฮะ สูตรที่1ครับสูตรที่1สูตรที่1นะฮะสูตรที่1ผ่านนะครับสูตรที่1ผ่าน สูตรที่2สูตรที่3นะครับลองดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผ่านนะครับงวดที่ผ่านมานะครับปีนี้ ยังผ่านอยู่นะสูตรที่4สูตรที่5ยังผ่านนะฮะ5สูตรนี้ผ่าน เอาของปีนี้เลยนะครับสูตรที่6ก็ยังผ่าน มีสูตรที่7นะครับสูตรที่7ที่เป็น หน่วยล่างและแต้มรวมล่างนะครับสูตรนี้2งวดติดนะฮะเขาไม่ผ่านนะฮะ ก็ งวดนี้จะพักสูตรนี้ไว้ก่อนนะฮะ ถ้าช่องเราเคยลงไว้ก็เคยบอก FC ไปแล้วว่าถ้าสูตรไหน ติดต่อกันเกิน3งวดเราจะพักไว้ก่อนแต่สูตรนี้2งวดนะครับ2งวด เป็นสูตรที่ เอาง่ายๆว่า1ใน100นะฮะ1ใน100 2ใน100แล้วล่ะตอนนี้นะครับ เขา หลุด2งวดติดแต่ก็ถือว่าเขาผ่านมาเยอะนะฮะเขาผ่านมาเยอะมากนะครับเขาเพิ่งหลุด2งวดติดก็จะพักไว้ก่อนนะครับ พักไว้ก่อนคือ ใน10สูตรมีสูตรที่7นะครับที่หลุด2งวดติดนะครับสูตรที่8ก็ยังผ่านอยู่นะครับสูตรที่8ก็ยังผ่านอยู่ สูตรที่9เป็นแต้มรวม ที่ผ่านมา ไม่ผ่านหลุดไป1งวดนะครับก็มีสูตรที่7กับสูตรที่9นะครับสูตรที่10ก็เพิ่งลงไปให้มานะสูตรที่10ก็คือสูตรนี้ผ่าน10สูตรนะครับนี่คือสูตรที่10นะครับ สูตรที่10 10สูตร ปีนี้2สูตรนะครับสูตรที่7กับสูตรที่9นะครับ ที่หลุดไปของงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้มาพูดกันถึงสูตรที่11ก่อนนะครับก็ได้ ตามนี้เลยนะครับถ้าเขายังเดินอยู่งวดที่34นะครับ แล้วก็อีก20คู่เลขพักผ่อนนะครับ20คู่ที่ยังเดินอยู่ตลอดนะครับ ตัวนี้นะฮะ20คู่เลขพักผ่อนนะครับ FC ก็ไปเปรียบเทียบดูเอานะครับ20คู่เลขพักผ่อนงวดที่ผ่านมาก็ยัง เดินอยู่ยังผ่านนะครับเลขพักผ่อนไม่มาล่างนะครับ งวดนี้มีอะไร งวดนี้ งวดที่ผ่านมาก็มีเลขเบิ้ลนะครับมีเลขเบิ้ล ผ่านนะครับงวดนี้ก็มีเลขเบิ้ลนะ FC นะมีเลขเบิ้ล นะครับ มีเลขเบิ้ลเหมือนกันนะครับ มี แถว2ก็มี0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 0 อีก10คู่นะครับจะเป็นเลขพักผ่อนที่ไม่มาล่างนะครับที่ไม่มาล่าง เลขเบิ้ลอยู่ข้างบนนะครับ20คู่นะครับไม่มาล่าง ครับ20คู่ไม่มาล่างนะครับตัวนี้สูตรเลขพักผ่อนนะฮะ สูตร เลขพักผ่อนนะครับ20คู่นะครับตัวนี้นะครับบอกไปให้เลยนะครับ ไม่มาล่างนะ FC นะ เลขพักผ่อนนะครับ ครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดถ้าเขายังเดินอยู่เราก็ได้30คู่นะครับ FC นะ30คู่ ที่จะไม่มาล่างนะครับ ก็พิจารณากัน เป็นสูตรไปนะครับ FC นะแล้วแต่ การบริหารจัดการ FC จะใช้ทั้ง10สูตรนะที่ยังเดินอยู่สูตรไหนที่ยังเดินอยู่ เอามาคำนวณได้แล้วก็มาตัด ตัวเด่น ให้เหลือตัวเด่นนะครับก็แล้วแต่ FC แต่ละท่านนะครับหรือว่า เรา FC จะใช้เป็นสูตร ตัวนี้ก็1สูตรแล้วได้1ไม่มาหน่วยล่าง อีก10คู่ไม่มาหน่วยล่างนะฮะนี่คือถ้าเขายังเดินต่อนะครับ สูตรไหนที่เดิน มายังไม่หลุดเราก็จะเดินต่อนะครับก็ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สูตรหรือว่าเลขเด่นจับคู่ใน ชุดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ